ไปลูกไปลูกไปลูกไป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  ไป ไป
ไปบอกก็ได้เพราะว่า
ต่อเลยครับพี่น้องครับกับทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับผลงานจะเป็นยังไงลุ้นกันชมกันครับแอ๊ดเทวดาครับ
1 2 3
ครับแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง
ได้แล้ว
เอาละครับพี่น้องครับพี่เลี้ยงลงจากฐานแล้วนะครับสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับเกิด45หมวก85นะครับ ผลงานสิเป็นยังไงนั้นลุ้นกันชมกันครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดาครับไฟขวัญใจมหาชนครับ
ลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆขอที่งานแอ๊ดเทวดา จงโชคดี3 2 1 ไป
ไปลูกไปลูกไปลูกไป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  ไป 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 นี่เลย
เป็นเก้าช่วงก่อนไปถึงยอดนะครับ เป็นกันไปลงกันไปนะครับ
ไปละไป
เป็นสมัยใหม่บอ
โยกลูกโยก เหยียบเลยลูก
เอ็ด นายแอ๊ดเทวดาครับ
เก้าจังหวัดสุดท้ายประมาณ4-5 รอบเด้อทีมงานนะครับ
ลุ้นกันแล้วครับ
แต่ก็ยังรักษา ประคองในการ ทำงานได้ มากหน่อยโปรดติดตาม
เหมือนกันแล้วครับติดตามหางครับพี่น้องครับ ความเบา
หวังวางหางเรื่อง
เห็นบ่อยู่บ้านนั่นแหละให้มาเสียเงินแล้วก็ไปลุ่ม
คนยังติดยังจูงเด้อพี่น้อง แอ๊ดเทวดา
รอระบบหางนะครับ ความเบานะครับองศานี่นะครับองศามักของแอ๊ดเทวดาเลยนะครับ
เบิ่งนะครับ ของหัวข้อลอยวินะครับสำหรับทีมงานแอ๊ดเทวดา
ก็ระบบหางครับ
เป็นไปนะครับ110คะแนนผ่านไป
ความเบาของหางเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ลุ้นกันแล้วครับพี่น้องครับ
วันยังมาดับนะครับ2 นาทีครับ
ควันยังติดบางๆตลอดนะครับสำหรับแอ๊ดเทวดา เริ่มเบาแล้ว